พิกเกอร์ย่างกระหม่อมพิกเกอร์ย่างกระหม่อมสวยครับผมตายครับโ <have> อเค okay, ครับผมก็ทุกคนกันด้วยนะครับผมแลนะวันนี้เนี่ยเราก็มปอยู่กับเกม ROV กันอีกแล้วนะครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ยมรรยากาศร,รีวิวสกิลใหม่ของแพนด้า ยูอาร์แพนด้าของซูกานั่นเองครับผมก็เป็นสกินคอลแลบกับยูบอยดีเจนะครับผมฟิกเกอร์ย้อมกระมงก็รับไปเลยครับนี่ครับผมสกินยูอาแพนด้าครับผมก็ไปดูในการรีวิวกันเลยครับผมว่าจะเป็นยังไงไปกันเลยรีวิวการมีสกินยูอาแพนด้านะครับผม เราเจอเป็นมุลาดนะเลือกอัพสองนำนะครัแบแต่เขาเนี่ยเถสู้นะนี่เกย์โยก The game is not over. The game is not over yet. Never stray from the path to enlightenment. So, so. ่าเขาจบบนว่าไปอีกแล้วโกนกูล,ลูกไปอีกหนึ่งครับผมกับอินเซย,ย์ไม่เอามังกรไหม่ยไม่เอาดาร์กเนี่ยไปเอา คอนเทนต์เสิร์ทีมเขาค่อนข้างยากเหมือนกันนะจะตายอ,อ่ะแรงกันเยอะเลยว่ะ But Slayer has HP is low. Back to base. Ultimate is not ready huh? Keep it. Huh? Our not lane tower is under attack Ally has been defeated. ตัดเวฟด้วยบันไลนะครับจริงๆว่าจะเติมเกมหนักเอาเรื่องไห The iron defense line has disappeared. Send in the ballista Retreat! I can't fight you an ally has been defeated An enemy has been defeated An ally has been negated It's not over yet And a pushback Just his eye, friend

ร้อยเดียวจบันงั้นตาาไปก่อนครับผมเล่นได้อยู่นะเกมหลักไม่ายากมากจะ <c oughs> ลงมาไปกิดตัวแล้ววะ <c oughs> โอ้ ว้าวทำไมกันนะตายเลยยากอ่ะอืมเล่นยากเกินแคลรี่กูไปอ่ะวิกเกอร์ย่ำกำหม์ิกกเอรย่กับมอม ไปแล้วสองคลี่เราก็ไม่ธรรมาดา <ist> ตายอะนะไม่ธรรมาดาเลยตายยุ่งเหมือนกันซ <c oughs> ิมอยู่ตรงนี้ <Ret reat. S 1> โอ้แลกอ๋อ ไม่เข้าใจเทลเลยดูครับผมเทลตัวนี้ข้าจับนี่ว่าหมูหวานแต่จริงๆแล้วเอาคำว่าหมูออกครับผมอาหารว่างเหรอหวานๆเลยตัวนี้เขาครูออบเจกต์หมดเลยนะตอนนี้ ต้นไม้ของพ้อตเสร็จแลคิวโอ้โหเข้าไปโดนจับแต่ต้นไม้ฉันสวยครับผม ปัญหาคือตอนนี้ต้นไม้ยืดไม่ได้ต้นไม้มันไม่ยืนต้นนะครับเพราะต้นไม้ตัวน,นี้มันยิ่งใส่คนอย่างเดียวเลยมันไม่ดูข้างหลังเลยครับดูสิครับผมถ้าว,ว่าตายนั่นแหละต้นไม้สุดยอดเป็นล่าสุดแรงแรงจัด คยีนเราเริ่มมาแล้วนะโจมเริ่มมาครับหรือว,ว่าเทียวไปช่วยเพื่อนดีกว่าอยู่บนด่านเดียวนะนีเทียวแย่แบบถ้าเทียวไม่ใส่สนามยากมากเลยนะเพื่อน Our team has destroyed a tower! Shoot, did I turn off the stove? Retreat! Back to the point of... Holy has been defeated! มันจะไม่โดน,นเสียงโคตรแรงบนดันเขาอยู่ในพุ่มรับผมยิ่นเยอะไม่ได้เดี๋ยวต้องเกิดนะ has been summoned. Oh you have this would look high. Every time you our tower is under attack the enemy tower. Just no Retreat! Keep an eye on ชิ้นใหม่ดูดีกว่าเลยเก่งไปละฉันไม่ได้ทำอะไรสวยมากสวยน่ารักนี่คือพลังของเพียวอย่างนั้นสินะ ัเข้าใจแล้วเพื่อนขอโทษด้วยที่ดา่านายนะแต่ยัยงไงนายก็ฆ่าเยอะกว่าเราแค่ตัวเดียวเราได้ต้อมไม่กจะจัวไม่จะจบได้ กูไม่ตายไม่ตายดิสวยครับผมสกอร์ไม่มีอะไรเลยวะโอ้โหสกอร์เราเกมมันตึงไงะดิไม่ได้เล่นเล่นยากจังนะก็ค่อนข้างที่จะเล่นยากเหมือนกันนะของเกมนี้ไปดูกันว่าเราได้ที่เท่าไหร่โดย โหดที่ห้าไม่น่าแปลกใจเพราะทั้งแหลกทั้งโดดว่าไปหลายครั้งครับมันแหลกเกินอ่ะดิก็ไปเทียวได้เอ็นีนี้แน่นอนอยู่แล้วครับเจอต้นไม้เราไปเยอะกว่าผมอีกนะดามจโรงจะน้อยครับโอ้ดามิเก้าเปอร์แบบยิ่งทำลีนเนี่ยยอดทำลีนยับจัดเลยตาเนี้ย ป็นไงบ้างครับผมสำหรับการรีวิวสกินใหม่ของแพนด้าอย่าง you are panda นะครับผมกม็สกินคอลแลบกับทางด้านของ yo boy tj ก็สวยหรือเปล่าสำหรับผมนะผมคิดว่าถ้าเต็นสิบนะผมน่าจะให้ชิดเก้าแล้วกันค่อนข้างสวยครับแต่เอฟเฟกต์มันก็ไม่เท่าไหร่นะแต่มันสวยกว่าบางสกินสกินฟรีหลายๆอันมันไม่มีเอฟเฟกต์นะ นี่ค่อนข้างดีครับผมก็สําหรับทาหน้าของแพนดะ้าในแพทนี้นะก็ค่อนข้างจะเป็นตัวที่เก่งอยู่นะครับผมแต่สําหรับผมที่เล่นมาเนะี่ยผมคิดว่าแพนด้าออฟเลนยังมีตัวอื่นที่เก่งกว่านะก็มันทําให้แพนด้าผมไม่ค่อยเหมาะกับอฟอ,ออฟเลนเท่าไหร่ในการสู้นะแต่แพนด้ามันเป็นตัวล้วงที่โคตรจะดีครับผมก็เอาไว้นในทีมไฟ์ค่อนข้างเก่งนะครับผมก็วิกเกอร์ย่ำกระหม่อมครับผมมันเป็นสกิลที่ นักเล่นแพนด้าทุกคนต้องรู้ับผมก็ฟิกเกอร์ย่มมอ,อ,อ,อมกระบอกก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเล่นแพนด้านะับก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่สาหรับคลิปนี้นะก็ค่อนข้างที่จะเล่นยากเอาเรื่องเหมือนกันนะที่เห็นนะก็เป็นประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับการเล่นแพนด้านะผมกับสกินยัวแพนด้าถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์กันด้วยนะครับวันนี้เนี่ยก็หมดเวลาของเราไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าคงคลิยนี้บายจ้าครับผมไปแล้วครับเจอกันไปแล้ว